ฉันแล้วคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานที่ย้อนทิ้งไปยังได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ เราจะไม่ทำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่ร่วมเดินทางมากับเรานะครับ เราก็เป็นเด็กน้อยสองคนที่ ที่เราพยายามเต็มที่ที่จะเดินบนเส้นทางนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้เราเสมอมาเลย เราสัญญากับทุกคนว่าเราจะทำให้มันเต็มที่ และดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ คุณก็สู้ๆ ผมก็สู้ๆ ทุกคนก็สู้ๆ ขอบคุณทุกคนครับ